สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม BAANBALL แมนนะฮะกับค่ำคืนวันศุกร์ 5 คู่เด็ดลีกดัง คู่แรกแวร์เดอร์ เบรเมนพบกับแฟรงก์เฟิร์ต คู่ที่ 2 ปิซ่าพบกับอตาลันตาคู่ที่ 3 เอสปันญ่อลพบกับจีโรนาคู่ที่ 4 โมนาโกพบกับลอริยอง และคู่สุดท้ายนะฮะเปแอสเชพบกับลีลล์กับค่ำคืนวันศุกร์ที่ 16 มกราคม 2569 มากันที่คู่แรกนะฮะคู่นี้แวร์เดอร์ เบรเมนพบกับแฟรงก์เฟิร์ตคู่นี้เตะกันในเวลา 02:30 นะครับผม มาดูฟอร์มเจ้าบ้านอย่างแวร์เดอร์ เบรเมนนะฮะฟอร์ม 5 นัดหลังสุดนะครับผมเสมอไป 2 แพ้ไป 3 นะครับส่วนทีมผู้มาเยือนอย่างแฟรงก์เฟิร์ตนะครับผมฟอร์ม 5 นัดหลังสุดนะครับชนะไป 1 เสมอไป 2 แพ้ไป 2 นะครับผม มาดูที่ Head to Head สำหรับคู่นี้นะฮะก็เจอกันใน นัดที่แล้วนะครับผมก็ในบ้านแฟรงก์เฟิร์ตนะฮะเอาชนะแวร์เดอร์ เบรเมนไปได้ 4-1 นะครับ มาดูที่แบบแผนการเล่นนะครับผมแวร์เดอร์ เบรเมนนะฮะจะมาในแบบแผน 3-4-2-1 นะครับและแฟรงก์เฟิร์ตนะฮะจะมาในแบบแผน 3-4-2-1 เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับคู่นี้นะฮะเล่นในบ้านแวร์เดอร์ เบรเมนนะครับผมแต่ว่าขอให้แฟรงก์เฟิร์ตนะฮะเฉือนชนะไปได้ในเกมนี้ครับผม มากันที่คู่ที่2นะฮะคู่นี้ปิซ่าพบกับอตาลันตานะครับคู่นี้เตะกันในเวลา 02:45 นาทีนะครับ มาดูฟอร์มเจ้าบ้านอย่างปิซ่านะครับผมฟอร์ม 5 นัดหลังสุดนะครับเสมอไป 3 แพ้ไป 2 นะครับผมไม่ชนะเลยสำหรับปิซ่านะครับส่วนอตาลันตาทีมผู้มาเยือนนะครับผมฟอร์ม 5 นัดหลังสุดนะฮะชนะไป 4 แพ้ไป 1 นะครับผม ก็มาดู Head to Head สำหรับคู่นี้นะฮะเจอกันในนัดที่แล้วนะครับผมในบ้านอตาลันตานะฮะเสมอกับปิซ่าไป 1-1 นะครับ มาดูกันที่แบบแผนการเล่นนะครับผมก็ปิซ่านะฮะจะมาในแบบแผน 3-4-1-2 นะครับและอตาลันตานะฮะจะมาในแบบแผน 3-4-2-1 นะครับผม ก็สำหรับคู่นี้นะฮะเล่นในบ้านปิซ่านะครับผมแต่ช่วงนี้อตาลันตาฟอร์มกำลังมานะฮะขอให้อตาลันตานะฮะเฉือนชนะไปได้ในบ้านของปิซ่านะครับ มากันที่คู่ที่3นะฮะคู่นี้นะครับผมเอสปันญ่อลพบกับกิโรนานะฮะคู่นี้เตะกันในเวลา 03:00 ตรงนะครับ มาดูฟอร์มเจ้าบ้านอย่างเอสปันญ่อลนะฮะฟอร์ม 5 นัดหลังสุดนะครับผมชนะไป 3 เสมอไป 1 แพ้ไป 1 นะฮะ ส่วนกิโรนานะครับผมฟอร์ม 5 นัดหลังสุดนะฮะชนะไป 3 แพ้ไป 2 นะครับ มาดูกันที่ Head to Head สำหรับคู่นี้นะฮะเจอกันในนัดที่แล้วนะครับในบ้านของกิโรนานะฮะก็เสมอกันไปนะฮะ0-0 นะครับผม มาดูกันที่แบบแผนการเล่นนะฮะเอสปันญ่อลนะฮะจะมาในแบบแผน 4-4-2 นะครับและจิโรนานะฮะจะมาในแบบแผน 4-2-3-1 นะครับ ก็สำหรับคู่นี้นะฮะเล่นในบ้านของเอสปันญ่อลนะครับผมก็ขอให้คู่นี้นะฮะเสมอมีแต้มกันไปนะครับ มากันที่คู่ที่4นะฮะคู่นี้โมนาโกพบกับลอริยองนะฮะคู่นี้เตะกันในเวลา 01:00 ตรงนะครับผม มาดูฟอร์มเจ้าบ้านอย่างโมนาโกนะฮะฟอร์ม 5 นัดหลังสุดนะครับผมชนะไป 3 แพ้ไป 2 นะฮะส่วนทีมผู้มาเยือนอย่างลอริยองนะครับผมฟอร์ม 5 นัดหลังสุดนะฮะชนะไป 3 เสมอไป 2 นะครับ มาที่ Head to Head สำหรับคู่นี้นะครับผมเจอกันในนัดที่แล้วนะฮะในบ้านของลอริยองนะฮะก็ชนะโมนาโกไปได้ 3-1 นะครับผม มาที่แบบแผนการเล่นนะครับผมโมนาโกนะฮะจะมาในแบบแผน 4-3-1-2 นะครับและลอริยองจะมาในแบบแผน 3-4-2-1 นะครับ สำหรับคู่นี้นะฮะเล่นในบ้านของโมนาโกนะครับผมก็ขอให้โมนาโกนะฮะเก็บแต้มไปได้ในเกมนี้ครับ มากันที่คู่สุดท้ายนะฮะคู่นี้ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับผมพบกับบริวนะฮะคู่นี้เตะกันในเวลาที่3ตรงนะครับผม มาดูฟอร์มเจ้าบ้านอย่างปารีสนะฮะฟอร์ม5นัดหลังสุดนะครับผมชนะไป4นะฮะแพ้ไป1นะครับผมส่วนริวนะฮะฟอร์ม5นัดหลังสุดนะครับชนะไป2แพ้ไป3นะครับ มาดูกันที่ Head to Head สำหรับคู่นี้นะฮะเจอกันในนัดที่แล้วนะครับผมในบ้านของริวนะฮะก็เสมอกันไป1-1นะครับผม มาที่แบบแผนการเล่นนะฮะปารีสจะมาในแบบแผน 4-3-3 นะครับและริวนะฮะจะมาในแบบแผน 4-2-3-1 นะครับ ก็สำหรับคู่นี้นะฮะเล่นในบ้านของปารีสนะครับผมก็ขอให้ปารีสนะฮะเก็บแต้มไปได้ในเกมนี้ครับผม และนี่ก็คือ 5 คู่เด็ดลีกดังนะครับผมในค่ำคืนวันศุกร์นะฮะที่นำมาวิเคราะห์ฟันธงให้ทุกท่านได้ดูได้ชมได้ฟังกันนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับช่องของพวกเรานะฮะและเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ขอให้วันนี้ทุกท่านดูบอลอย่างมีความสุขนะครับผมสวัสดีครับ